เอานะ สวัสดีครับมหาสมุทรครับ
ดีครับ
เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็เต็มร้อยแล้วครับ
โอ้ดูร่างกายดีมากนะดูสิ กล้ามเนื้อเป็นมัดเลยนะซ้อมมาหนักๆเร่งๆเลยเนี่ยประมาณกี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
สองอาทิตย์สิบสี่วันเต็มๆ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าเร่งสุดๆเลย คิดว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เก้าสิบร้อยแล้วครับ
เก้าสิบ ก็อีกประมาณสองสามวันก็น่าจะเต็มร้อย
ครับ
นะฮะ มีใครปั้มซ้อมให้บ้าง
ก็มีรณชัย แล้วก็เป็นต่อครับน้องที่ต่อยไปวันนั้น
อ่าอ่าที่ที่ต่อยไปตัวใหญ่นะตอนนั้นนะ
ครับ
เออก็คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะ เจอกับใครนะครับไฟนี้
ราชเดชครับ
ราชเดชเทียนมวยไทยเป็นไงบ้างเจอราชเดช
ครับ ก็น้องเขาเป็น เอ๊ย น่าจะ รุ่น เดียวกันนะครับ
อ่าอ่า
เป็น น่าจะมวยฝีมือครับ ผมก็มวยศอก
ฝีมือซ้ายใช่ปะ
ครับ
ฟอร์มหลังเห็นฟอร์มเขาไหมได้ศึกษาไหม
ศึกษาครับ ต่อยกับอะไรครับ อา อาลีฟเหรอครับ
อาลิฟชนะอาลิฟมา
ครับ
เป็นไงเขามีอะไรที่
ก็มี
มันทำให้เรากังวลบ้าง
แข้งซ้ายครับ
ซ้ายยาวๆนะเป็นไงเจอตรงนี้
ก็
เขาเขาบอกว่ามหาสมุทรเนี่ยแพ้ทางมวยซ้ายจริงหรือเปล่า
<chuckles> ไม่ไม่
เคยเจอมวยลักษณะแบบนี้ไหมที่ผ่านมา เพชรศิลา
มาลัยทองซ้ายหรือขวา
มาลัยทอง
หรืออะไรเนี่ย
ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเนาะแต่ว่าไม่ได้แพ้ทางมวยซ้าย
ครับ ครับ
อืมแล้วพี่แป๊ะ แก้เกมอะไรให้เราบ้างไฟนี้ได้ได้คุยอะไรกันบ้างยัง
ก็ ยัง ยังเลยครับ
ยังใช่ไหมเอาซ้อมให้หนักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้กันอีกที เออก็ มีอะไรที่จะไป เป็นทีเด็ดของเราไหมไฟนี้ลูกไหนบ้าง
ก็น่าจะเข่านี่แหละครับเดิน <chuckles> บังแข้งซ้ายแล้วก็โดนจับครับ
เข่าใช่ไหม เออ อืมบังแข้งซ้ายให้ได้ก่อน แล้วค่อยจับตีทีหลัง
ครับ
ใช่ไหมฮะคิดว่าเขา คิดว่าเขาแพ้เข่าไหม ที่ผ่านมาได้ได้ดูบ้างปะ
น่าจะ แพ แพ้ครับแพ้ครับ
น่าจะไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่นะ
ถ้าฝีมือก็น่าจะสู้เขาไม่ได้
อืมเราก็ต้องอาศัยลูกเดินถึงตัวใช่ไหมฮะเข่าศอกอะไรประมาณเนี้ยเออ
ครับ
ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างฟอร์มหลังเรา
ครับ
เออพูดถึงฟอร์มหลังมหาสมุทรยิ้มเลย
ช ชนะ สอง แพ้ หนึ่งครับ
ชนะใครบ้าง
ชนะพี่ทองพูน สอง ไฟต์เลยครับ แล้วก็มาแพ้จอร์จครับ
แพ้จอร์จคาราบาวยังคาใจอยู่ไหมกับจอร์จเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงไฟที่แล้วเล่าให้ฟังหน่อยแพ้ลูกไหน
โดน ศอกยกสี่
โดนศอกใช่ไหม
ครับ
หรือถ้าเกิดไม่โดนศอกนั้นคิดว่าจะเป็นยังไง
ก็น่าจะชนะอยู่ครับ
น่าจะชนะได้เนาะ
ครับ
อืมแล้วมีมีโอกาสอยากจะอีกทีกับจอร์จไหม
ได้ครับได้
นะเพราะ weight ก็ยังน่าน่าจะไม่หนีกันเนาะ
ครับ
ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด
ครับ
แล้วไฟนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่ครับ
สิบหก ครับ
สิบหกเป็นไง weight นี้
ก็ ปานปานปานกลางครับ
มันเยอะไปหรือว่ามัน
ร้อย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 สิบห้า
แล้วเราเราถนัด weight ไหน
ครับ
สิบห้าได้โอ้แต่ดูเราสูงมากนะสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ร้อยเจ็ดห้า ได้มั้งครับ
เจ็ดห้าโอ้โหทำร้อยสิบห้าได้สิบหกได้สูงสุดเท่าไหร่
จากร้อยสิบหกแต่น่า
ไม่ไม่เกินร้อยสิบหกเนาะสิบห้าสิบหกได้เนาะอืมเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
ครับ ถ้าซ้อมเลยก็ ห้าห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดได้ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดอืมลดประมาณกี่โลไปนะ
สามสี่สี่ห้าโลครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ไม่ถือว่าน้อยไปไม่ถือว่าเยอะไป
ครับ
เออเออเออเริ่มคุมน้ำหนักยังครับวันนี้วันพุธ
ก็พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้คุมเนาะเออตอนนี้เกินอยู่ประมาณกี่โล
ครับ สี่สี่โลห้าโลได้
สี่สี่โลห้าโล
ครับ
ก็ไฟนี้ตั้งใจมาก
ครับ
นะเพราะว่าสะดุดไปไฟที่แล้วไฟนี้ขอ เอ่อเรียกฟอร์มเก่งกลับมาหน่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่าพูดอะไรกับแฟนคลับมหาสมุทรหน่อยครับ
ก็วันอาทิตย์นี้ก็ฝากเชียร์มหาสมุทรด้วยครับวันนี้ก็เอ้ยวันอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
อืม อืมขอชนะราชเดชแล้วก็ตามล้างตาจอร์จ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับ
เอาไหม สาม ดีเดี๋ยวมา เก้า ของเราเว้ยเก้า ตัว นี่แหละ